นิทานสุภาษิตเรื่อง พระเจ้าอชาตศัตรูฆ่าพ่อ คราวนี้มาถึงเรื่องพระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่เล่าขานกันในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการคบคนชั่วมีผลอย่างไร และการกระทำตามคนชั่วได้ผลร้ายอย่างไร พระเจ้าอชาตศัตรูนั้นเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาแห่งแคว้นมคธ ได้คบหาสมาคมกับพระเทวทัต เลื่อมใสพระที่ไม่ควรเลื่อมใส ต้องประกอบกรรมหนักถึงปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นพระราชบิดา และแถมเป็นโสดาบันกษัตริย์อีกด้วย พระเจ้าอชาตศัตรูนั้นเมื่อทรงเป็นอุปราชได้เลื่อมใสในอิทธิปาฏิหาริย์ของพระเทวทัต ได้เสด็จไปหาทั้งเช้าและเย็น ต่อมาวันหนึ่ง พระเทวทัตทูลพระเจ้าอชาตศัตรูว่า เมื่อก่อนนี้คนอายุยืน แต่บัดนี้คนอายุสั้น ควรที่พระองค์จะปลงพระชนม์พระราชบิดาเสีย แล้วขึ้นเป็นกษัตริย์เสียเองส่วนตนเองจะปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าแล้วขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าปกครองคณะสงฆ์เสียเองเช่นกัน พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเชื่อถือคำของพระเทวทัต เวลาเที่ยงวันหนึ่งจึงเหน็บกริชเข้าไปเพื่อปลงพระชนม์พระราชบิดาเสีย แต่ถูกพวกอำมาตย์จับได้ นำเข้าเฝ้าพระราชา พระเจ้าพิมพิสารสอบถามทราบความตลอดแล้วก็ทรงมอบราชสมบัติให้ด้วยความรักพระโอรส พระเจ้าอชาตศัตรูได้แจ้งให้พระเทวทัตทราบถึงความสำเร็จอันนั้น พระเทวทัตก็กล่าวว่า การปล่อยพระเจ้าพิมพิสารไว้เฉยๆ เปรียบเสมือนเอาสุนัขจิ้งจอกไว้ในกลอง ซึ่งมีหนังหุ้มไว้ สักวันหนึ่งสุนัขตัวนั้นจะกัดหนังกองออกมาซึ่งคำของพระเทวทัตเป็นทำนองว่า วันหนึ่งข้างหน้า พระราชาพิมพิสาร ระลึกถึงอาการที่ลูกดูหมิ่น ก็อาจจะกำจัดพระเจ้าอชาตศัตรูแล้วขึ้นเสวยราชย์เองอย่างเคย พระเจ้าอชาตศัตรูเชื่อถือพระเทวทัตทุกอย่าง จึงให้จับพระเจ้าพิมพิสารขังในเรือนที่อบอวลด้วยควันไฟ ห้ามไม่ให้ใครเยี่ยมเยียนนอกจากพระราชมารดา พระนางเจ้าเวเทหิ ได้ใส่พระกยาหารในขันทองคำ ทรงพกไปในชายพระภูษา นำไปถวายพระราชสวามี พระเจ้าอชาตศัตรูทรงทราบเรื่องนั้นจึงทรงห้ามเสีย ฝ่ายพระนางนำพระกยาหารไปด้วยพระเมาลีที่ก้าวด้วยดีแล้ว เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูทรงทราบอีก ก็สั่งห้ามมิให้ก้าวพระเมาลีเข้าไป พระนางทรงใส่พระกยาหารไว้ในฉลองพระบาททองคำ ปิดให้ดีแล้วเสด็จเข้าไป พระเจ้าอชาตศัตรูทรงทราบ จึงรับสั่งห้ามไม่ให้พระนางทรงฉลองพระบาทเข้าไป ภายหลังพระนางทรงสนานด้วยน้ำหอม ทาพระวรกายด้วยมธุรสสี่อย่างคือ เนยใส เนยข้น น้ำผึ้ง และน้ำอ้อย แล้วทรงห่มพระภูษาเสด็จเข้าไป แล้วให้พระราชาทรงเลียพระวรกายของพระนาง เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยพระกยาหารนั้นเช่นเคย มาถึงตอนนี้ท่านผู้ฟังอาจจะมีคำถามว่า แล้วเหตุใดพระเจ้าพิมพิสารจึงไม่ฆ่าตัวตาย ข้าพเจ้าจึงขอตอบว่า ธรรมดาพระอริยสาวกทั้งหลายย่อมไม่ฆ่าตัวตาย เมื่อเรื่องราวดำเนินต่อไป พระนางเจ้าเวเทหิก็ทรงประพฤติอยู่เช่นนั้น เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูทรงทราบจึงทรงห้ามไม่ให้พระราชมารดาเข้าเยี่ยมพระราชบิดาอีกเลย จำเดิมแต่นั้นมาพระราชาทรงอดพระกยาหาร แต่ก็ทรงมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการจงกรม คือเสด็จพระราชดำเนินไปมาพลางพิจารณาข้อธรรมของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีความสุขด้วยการจงกรมนั้น สุขนั้นประกอบด้วยมรรคและผล พระวรกายของพระองค์ก็รุ่งเรืองยิ่งขึ้น ฝ่ายพระเจ้าอชาตศัตรูเมื่อทรงทราบเช่นนั้น จึงรับสั่งให้ฝานพระบาทของพระเจ้าพิมพิสารเสีย แล้วทาด้วยน้ำผสมเกลือ แล้วให้ย่างพระบาทบนถ่านไม้ตะเคียน ฝ่ายพวกช่างกลบกทั้งหลายก็เสียใจมาก เพราะด้วยความจงรักภักดีต่อพระเจ้าพิมพิสาร แต่ก็มิอาจขัดพระบรมราชโองการของพระเจ้าอชาตศัตรูได้ พวกเขาจึงพากันร้องไห้ และขอพระราชทานอภัยที่ต้องทำเช่นนั้น พระเจ้าพิมพิสารตรัสให้พวกเขาเบาใจว่า ขอให้เขาทำตามหน้าที่ และทำตามพระราชโองการแห่งพระราชาพระองค์ใหม่เถิด หามีโทษแต่ประการใดไม่ พระเจ้าพิมพิสารก็สิ้นพระชนม์ด้วยกรรมวิธีนั้น พระอาจารย์บางพวกกล่าวว่า การที่พระเจ้าพิมพิสารถูกฝานพระบาทเช่นนั้น เพราะกรรมเก่าของพระองค์ คือในชาติก่อนๆ ชาติหนึ่งได้เคยสวมฉลองพระบาทในลานพระเจดีย์อันเป็นสถานที่บูชาสักการะด้วยของหอมดอกไม้เป็นต้น อาจารย์บางพวกก็กล่าวว่า พระองค์ทรงเหยียบเสื่อลำแพนที่เขาปูไว้เป็นที่นั่งของภิกษุสงฆ์ ด้วยพระบาทที่ยังไม่ได้ล้างให้ดี เพราะบุพกรรมนี้จึงถูกฝานพระบาท ฝ่ายพระเจ้าอชาตศัตรู ทรงมีพระโอรสวันเดียวกันกับที่พระเจ้าพิมพิสารสิ้นพระชนม์ ทรงเสน่หาในพระราชโอรสเป็นอันมาก จึงทรงระลึกถึงได้ว่า พระราชบิดาก็คงจะเสน่หาในพระองค์เช่นเดียวกัน จึงทรงอาลัยถึงพระราชบิดาเป็นที่ยิ่ง ทรงคร่ำครวญถึงพระราชบิดาอยู่เสมอ นอกจากนี้เมื่อทรงทราบว่า พระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบ ก็ทรงหวาดหวั่นว่าภัยเช่นนั้นจะมาถึงตนบ้างเหมือนกัน จึงมิอาจบรรทมให้หลับสนิทได้ ทรงรู้สึกเหมือนมีไฟพุ่งขึ้นมาเผาผลาญ ทรงรู้สึกเหมือนมีหอกมีดาบมาจ่อที่พระศอ ไม่มีความปลอดโปร่งโล่งพระหฤทัย แม้ประสงค์จะเฝ้าพระศาสดาก็มิอาจเข้าเฝ้าได้ ด้วยมิได้ทรงคุ้นเคย และได้ทรงร่วมกับพระเทวทัตกระทำความผิดในพระศาสดามาหลายครั้ง ต่อมา ได้อาศัยหมอชีวกโกมารภัจจ์ เป็นผู้นำเข้าเฝ้าพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่พระราชา อันปรากฏแล้วในสามัญญผลสูตร ศีลขันธวรรคทีฆนิกาย พระราชาได้ความเลื่อมใสถึงรัตนะทั้งสาม เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต แต่ไม่อาจบรรลุโสดาปัตติผลได้ เพราะอุปนิสัยแห่งมรรคผลนั้นอันปิตุฆาตกรรมคือการฆ่าบิดาตัดรอนเสียแล้ว พระราชาตั้งอยู่ในสรณะทั้งสาม แล้วทรงประกาศความผิดที่พระองค์ได้สมคบคิดกับพระเทวทัต ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระศาสดา ให้พระพุทธองค์ทรงอดโทษให้ แล้วเสด็จลุกขึ้นจากอาสนะ ทรงกระทำประทักษิณสามรอบ ประคองอัญชลีเหนือพระเศียร ผินพระพักตร์ต่อพระศาสดา ทรงดำเนินถอยหลังออกมาตราบเท่าที่ยังพอทอดพระเนตรเห็น แล้วถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์เหนือภาคพื้น แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชนิเวศ ฉะนั้นการคบคนพาลคือพระเทวทัต กับการคบบัณฑิตคือพระพุทธเจ้า จึงให้ผลต่างกันดังนี้